กิจกรรมท้าทายบอสห้าวเทียนผู้ยิ่งใหญ่วันที่ห้านะครับ วันแห่งถังซานอาวุธลับโดยแท้ เลื่อนไปเลื่อนมามีแต่คนใช้ ถังซานอาวุธลับเวลสี่สิบห้าก็สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้ทีมนี้ในการตีกิจกรรมนี้ดู บอกได้คำเดียวว่าแต้มดีมากๆ สองร้อย up บวกแน่นอนครับ ถึงแม้ไม่มีพายุเข็มไป ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจก WineNight Gamer กันด้วยนะครับ เราอยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนาม โดยกิจกรรมรอบนี้นะบอกเลยว่าใครไม่ทำถังซานอาวุธลับนี่แย่มากครับ ที่แย่เนี่ยไม่ได้หมายหมายถึงว่าอคติไม่ดีนะ แต่หมายถึงว่ามันติด top ยากมาก คือไปดูมาเนี่ยหรือลอง test มาน้องแมวข่วนได้แบบเทียบไม่ติดจริงๆอะ ถังซานอาวุธลับทำ damage ได้อย่างเวอร์วังอลังการรามกรสถานสุริยะจักรเลยอะ สุดยอดมากจริงๆครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับเราจะได้ตอนเลเวลสี่สิบห้านะได้ฟรีนะครับแล้วก็จะมีตู้อันนี้เข้านะครับ นี่ ปลุกพลังวิญญาณถ้าใครดองตั๋วไว้ก็ถือว่าดีมากเลยนะเปิดไอเปิดในนี้เอาก็ได้นะครับซึ่งจานเปิดมาแล้วนะครับจานได้รับทางด้านของเทียบเชิญยมบาลมาหัวเลน่าเม่งเซินจีครับ สาม เอส เอส อาร์ ภายในโลเดียวแต่ว่าจานเปิดไปทั้งหมด สี่สิบ ห้าสิบ ใบนะครับ ได้สามตัวก็กลางๆอ่ะเกือบเกลือแล้วนะแต่เกลือแหละต้องได้เทียบเชิญยมบาลเป็นอาวุธที่ ไม่ไม่ได้แนะนำไม่ใช้นะครับต้องเป็นพายุเข็มครับนี่ ช่วงนี้เนี่ยถ้าใครมีโอกาสเปิดหาเนี่ยแนะนำให้รีบเปิดนะครับการันตีเนี่ยอาวุธหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่สองร้อยใบนะแต่ถ้าได้มันก็ reset นะครับจานได้เทียบเชิญยมบาลมามัน มันไม่ดีอ่ะ มันเหมาะกับทีมพิษซึ่งมันไม่ค่อย แรงนะครับถ้าเทียบกับ พายุเข็มดอกสาลีถ้าใครอยากให้อาจารย์ทำคลิป แยกประเภทกับความสามารถ damage อะไรต่างๆของอาวุธลับเนี่ย เดี๋ยวเรามาพูดก็ได้นะเพราะว่าเพราะว่าอ่าหลินเนี่ยได้ทำ tier list ไว้ให้แล้วนะครับถ้าใครอยากอาจารย์ทำก็คอมเมนต์กันไว้ได้ฝากกดไลค์ด้วยนะเดี๋ยวอาจารย์ มาอ่านทุกคอมเมนต์เลย อันไหนที่อาจารย์ไม่ได้ตอบต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับก็พยายามไล่อ่านไล่ตอบ มาเรามาดูทีมของเรากันครับ ทีมแปดของจารย์นะครับจารย์จะใช้เป็นทางด้านของเอ่อ เปลี่ยนตัวดีไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเค จารย์น่าจะใช้ เราไม่น่าจะตายมีอันนี้อยู่โอเค เปลี่ยนเป็นตัว damage อ่ะจะขอโอนค่าพลังก่อนพอดีจารย์ลองลองสับทีมใช้นะครับ เนื่องจากจานไม่มีหัวอู่นะจานเคยบอกหลายรอบแล้วนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยหัวอู่เก่งมากจานไม่มีมันก็เลยเป็นข้อเสียไป นี่คือทีมที่จานเล่นนะครับจะมีมารอสูรนะครับหัวแฉกนะครับป่ายเฉินเซียงอ้วนไฟถังซานย่าเสี่ยวอู่นะครับ อันนิ่งหรือว่านิ่งเฟิงจื้อแล้วก็ถังซานอาวุธลับ ทางด้านของอาวุธนะครับจานจะมีแค่ เทียบเชิญโยบาล damage มันแค่ หกหมื่นห้าพัน เบามากนะครับ ใช้หน้าไม้จูเกิดอันนี้ได้ฟรีนะครับ หน้าไม้จูเกิดเนี่ยได้ฟรีนะ หลังจากที่เราตีผ่านด่านด่านแรกแล้วนะครับ ด่านไหนเอ่ยนะครับ นี่เหมือนมารีวิวอะไรวะเนี่ย เหมือนมารีวิวถังซานอาวุธลับเลย บอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อใครหาหน้าไม้จูเกิดได้ฟรีนะ อันนี้นะครับผ่านด่านแรกก็ได้รับแล้วนะครับ ได้ฟรีแบบที่จานใช้อยู่นะครับ ตีบวกมา damage มันดีมากนะครับ นี่สร้างความเสียหายเดี่ยว สองแสนห้าหมื่น นะครับ และถ้าหากว่าศัตรูมีเกราะเยอะเนี่ยยิ่งแรงเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงมากๆเลยในการโจมตีเดี่ยวนะ บอกเลยว่าอู้ฟู่มากเลย ส่วน status นะครับจานอัพเป็น cri damage นะครับ คือความแรง cri นั่นเอง ถังซานย่านะครับ วงแหวนก็ งูแมงมุมงูแมงมุม status ก็เป็นทางด้านของความเร็วนะครับ แต่ความจริงในด่านนี้ความเร็วไม่ค่อยที่จะจำเป็นเท่าไหร่ครับ เอาเป็นเลือดไปสักนิดนึงแล้วเหลือไว้ยี่สิบสำหรับสปิริตก็ได้ ด่านนี้มันตีเรากลับมาแรงมากนะครับ ก็ save save ตัวเองก็ได้ mana ศูนย์ครับ mana ศูนย์ mana ศูนย์ไม่ตายง่ายอยู่แล้วนะ อัพเป็น status ความเร็วนะครับ อันนิ่งนะครับ ตัวจริงขยับได้นะ อันนิ่ง นี่อัพ status ก่อน เป็นเลือดนะครับ วงแหวนก็ดอกไม้ล้วนเลย เซียงเซียงก็เหมือนกันครับ เซียงเซียงก็จะเป็นดอกไม้ล้วนนะครับ status จันเปลี่ยนเป็น เลือดหมดนะ ในกิจกรรมเนี่ยไม่ต้องการความเร็วมากครับ ขอแค่เราไม่ตายก็พอ ขอแค่ยืนทำเป็นตัว buff ได้ก็พอ บักหัวแฉกครับ นี่ เสือป่อง เสือป่องนะครับ หรือเป็นเสือเสือเสือป่องก็ได้ status นะครับ เป็น cri damage อ้วนไฟครับ status ก็เป็น damage เสียวอู่ครับ status เสียวอู่ก็จะเป็น damage เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ น่าจะครบทุกตัวแหละ ไปลองใช้กันเลยดีกว่า แจ็คขอแนะนำร้าน Junebiko แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง เก้าสิบ บาทเท่านั้น หรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมา ก็เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท สายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้ม หรือจะเป็นสายเติมเพชร สามพันเจ็ดร้อย บาท เติมผ่านร้านเพียง สามพันสามร้อย เท่านั้น ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สะดวกรวดเร็ว ร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้อง มั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า สี่ ปี ไม่มี refund แน่นอน อย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึง Junebiko ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ หน้ากิจกรรมนะครับ ตอนนี้จานอยู่อันดับ สิบสาม นะ ทำได้ สองร้อยสามสิบห้า แต้ม ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ ติด หนึ่งใน ยี่สิบนะก็โอเคแล้วนะสำหรับ ไอ ดี ตัวเองนะครับ นี่ เห็นไหมมีแต่คนใช้ถังซานอาวุธลับครับ หูคนนี้สี่ดาวเลยเหรอ มีพายุเข็มหนึ่งดาวแดงด้วย ซึ่งการแนะนำนะครับว่าไม่เหมาะนะครับ อันนี้ขอแนะนำนะ ใครทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการวาดหรือว่าอะไร ถังซานนะครับ สองดาวแดงก็พอ อาวุธลับให้ทำห้าดาวแดงนะครับ เหตุผลเพราะว่าการที่อัพถังซานมากกว่า สองดาวแดงเนี่ย จะทำให้โอกาสการออกพวกอาวุธต่างๆเนี่ย มันน้อยลงครับ โอกาส rate การออกทั้งตัวทั้งอาวุธเนี่ยมันจะน้อยลงไป แนะนำว่าให้ทำแค่สองดาวแดงก็พอ และทำอาวุธเนี่ยให้กลายเป็นห้าดาวแดงนะครับ นี่ มันจะคุ้มสุดนะ ตัวไม่จำเป็นต้องทำดาวเยอะนะครับ อันนี้แนะนำไว้นะ สองดาวแดงก็อาวุธ ห้าดาวแดงสวยเลย เดี๋ยวเราจะเล่นตีด้วยมือนะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้ ได้ดูนะ ตีด้วยมือดีกว่า ระวังอย่าให้ทีมเราตายก็พอครับ นี่ครับ คนไฟก็ตีไปครับ ไม่เป็นไร มาศูนย์ครับ เป็นเกต อันนิ่งก็ให้เกตครับ เกตกับมาร แล้วก็ถังซานเป็นทักษะสี่ครับ หลังจากนั้นก็ buff damage buff ไปเลยนะครับ เราเล่นช้าๆก็ได้นะ ยิงครับ บุ้ม ดู damage ที่ได้ครับ ดู damage ที่ได้จากอ้วนไฟนัดแรกครับ โอ้โห แต้มมาแล้วครับ เท่าไหร่ครับ ยังไม่หยุด หนึ่งร้อยห้า แต้มภายในนัดแรกครับ ถามจริง โอ้โห นี่ครับ เราก็ยิงเลย ทางด้านของอ่าถังเซี่ยวเนี่ย มันจะกัน ซี ซี นะครับ เห็นไหม ควบคุมต้านทานทั้งหมด ห้า turn ตอนนี้เหลือ สี่ turn นะครับ เราก็แค่ทนครับ เราก็แค่ทนให้เขาเนี่ย ใช้หมดไปนะครับสำหรับ กัน ซี ซี เราก็ตีปกติไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปไปพะวงมาก ตีปกติเลย มีเกตไม่มีเกตใช้อาวุธลับได้อยู่แล้วครับ ยิงครับ อุ้ยหกแสนติดคีครับ ยิง เอ้ย ติดคีห้าแสนสวยมากเลย ติดคีอุ้ยไม่ติดครับ อ่า มันก็ตีครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเลือดครับ นี่ฟื้นฟูเลือด buff damage ด้วย พยายามรอให้ ซี ซี เขาหมดเราค่อยจัดการทีเดียวนะครับ เอ้ากดยิงผิด ยิงผิดตัว ยิงผิดตัว อืม ไม่ติดด้วย อืม ติดครับ buff เกตครับ อันนี้ตีปกติครับ พอดีเมื่อกี้ โอ้เก้าแสน ถังซานอุรับตีโคตรแรงอ่ะ เหลืออีกสอง turn ครับ เขาจะเขาจะหมดแล้วนะ การ ซี ซี buff ขึ้นมาครับ ยิงครับ ยิงครับ ทำไมรู้สึกว่าถังซานใช้ อันนี้ ยิงครับ โอ้โห เข้าแรงมากครับ อันนี้ก็ให้เกรดไปเลย มาละศูนย์นะครับ อันนี้เราก็ทน น่าจะทนได้อีกรอบหนึ่งนะอุ้ย เขาไม่ใช้ทักษะครับ โดนไปเตะครับ มาศูนย์เป็นเกรดครับ ยิงครับ ยิงครับ ถ้าโอกาสอ่าการ buff มันผ่านไปแล้วเนี่ย เราก็ยิงไปเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เหลือแค่ turn เดียวนะครับ เราเขาก็จะโดนเรา ทักษะได้แล้ว ขอให้มีใครอัตราอุ้ยเซียงเซียงตายครับ นี่ขนาดอัพเลือดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เมื่อกี้จารย์คำนวณดูแล้วมันไม่น่าจะตายแต่ก็ ตายนะครับ นั่นแปลว่าพลาดจารย์ไม่น่าให้เกรดมาศูนย์น่าจะเลือกเป็นฟื้นฟูเลือด มันจะมีจุดที่แบบบางทีมันก็พลาดอย่างเงี้ยนะครับ ปกติ การตีปกตินะ อันนี้ก็ล็อกได้แล้วครับ หลังจากนี้เขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เรากด auto ได้เลยนะครับ auto ให้ยิงทักษะไปเลย กดผิด นะครับ อันนี้ก็ฟื้นฟูเลือดในทีมนะครับ ทางด้านของ อ่าถังซานย่าก็ล็อกได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่การ ซี ซี ครับ ตัวที่เหลือก็ทำ damage ครับ เมื่อกี้หมาเพิ่ง buff ไป ใช่ไหม อุ้ยถังซานย่าหาย เมื่อกี้กดเล่นมือคุ้มกว่านะ อันนี้ถือว่าพลาดนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเล่นมือเนี่ย ดีกว่า ตอนนี้เราเหลือยี่สิบสอง turn แต่ว่าเราเสียถังซานย่าไปแล้วเนี่ย เราจะคุมเขาไม่ได้นะ รอบนี้สวยมากแล้วนะครับ รอบนี้สวยมากๆเลยอะ เสียดายนะครับที่ มาแล้ว เสียดายมากเลยที่เมื่อกี้ อ่านอ่านลายผิดนะครับ อ่านลายด้านขวาผิด เพื่อนร่วมทีมก็เลยตาย สองร้อยสามสิบเก้า ครับ อุ้ยทำลายสถิติด้วยเนี่ย อู้ถ้าเราไม่พลาดนะทุกคน อ่ะน้องเสียอู่ตายครับ เทียบเชิญโยมบาลใช้เลยครับ อย่างเงี้ย เพราะว่า เราไม่เหลือตัวแล้ว เหลืออีกสี่ turn พอดีครับ ก็ได้ยิง อืม โอเคครับ สองร้อยสี่สิบห้า แต้มครับ โอ้โห ถึงว่าถ้าเมื่อกี้จานไม่พลาดนะ เลือกการ อ่า เมื่อกี้ที่ให้เกรดกับมาศูนย์ เลือกเป็นฟื้นฟูเลือด เราจะไม่เสีย Twin Tail ครับ พอเราไม่เสีย Twin Tail เราจะมี buff ความเร็วกับ buff damage เราจะไม่ ไม่โดนแบบนี้นะครับ อันนี้ถือว่าพลาด มันพลาดกันได้ครับ บางทีเราต้องเล่นซ้ำนะ ถ้าใครอยากได้ได้แต้มเพิ่ม นี่ครับ อันดับเก้าเลยติดหนึ่งในสิบ ถ้าไม่ตายจารย์ว่าน่าจะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง โดยประมาณนะครับ อืม น่าจะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบสอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมถังซานอาวุธลับวันนี้ที่เอามา test ให้ดูในการใช้ตีกิจกรรมบอกเลยว่าดีมากนะครับ แถมสิ่งที่จารย์ใช้เนี่ยฟรีด้วยนะ ไม่ต้องไปนับอาวุธชิ้นล่างสุดที่มันกากนะครับ จารย์แค่ใส่มาประดับ นะ นี่ up level กับความแรงหน้าไม้จูเกิดก็พอนะ แรง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนถังซานเนี่ย ถ้าไม่ได้ติดอะไรให้มันตีด้วยอันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแรง สามแสนสาม เนี่ย <laughs> สามแสนสาม แต่ว่าอันนี้แชร์ให้เพื่อนไม่ได้นะ อันนี้ต้องเล่นด้วยตัวเองนะครับ ส่วนหน้าไม้เนี่ยก็จะแรง สองแสนห้า เนี่ยก็ให้เพื่อนยิงหน้าไม้ส่วนตัวเองก็ยิงคันศรไร้เสียงนะครับ ปอกแขนธนูไร้เสียงไป หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ในการเลือกเล่นตีกิจกรรมวันนี้ให้ติด top ได้แต้มดีๆนะครับ ตีไปแค่ ห้า วันจานก็เก็บ แปดร้อยสี่สิบ แต้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันพรุ่งนี้ก็น่าจะทำเป็นคลิปให้น้อง น้องๆนะ ถ้าอยากให้ ถ้ามีใครอยากให้ทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน เปิดได้ตัวดีๆ เปิดได้ตัวโดนๆนะครับ ทำแต้มดีๆ กี่กิจกรรมแบบปังๆทุกคนเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ